สวัสดีค่ะ หนูชื่อตั้ม วันนี้จะมาเป็นคำพยานเกี่ยวกับที่ได้รับความรอด ได้ยินข่าวประเสริฐขององค์พระเยซู แล้วก็จากชีวิตเดิมเป็นอย่างไร แล้วก็หลังจากชีวิตที่ได้พบกับความสว่างขององค์พระเยซูเป็นอย่างไร อยากจะมาเป็นคำพยานเพื่อจะหนุนใจให้กับคนที่ดำเนินชีวิตเหมือนอย่างเดียวกับที่ข้าพเจ้าเคยเดินอยู่ เพื่อที่เขาจะได้รู้ว่าสิ่งที่เขาทำอยู่นั้นมันมีผลอันตรายถึงถึงเขาในอนาคต ข้าพเจ้าเป็นคนสระบุรีเกิดที่หนองแคสระบุรี เป็นฐานะที่ไม่ร่ำรวย เป็นฐานะปานกลาง ก็เติบโตมากับ ตายาย พ่อแม่แยกทางกัน ก็เป็นเด็กที่ขาดความอบอุ่น ก็ได้รับความอบอุ่นจากตายายเลี้ยงมา พอเริ่มโตเป็นผู้ใหญ่ ก็ เริ่มมีความรัก เราก็ไม่รู้ว่าความรักที่เข้ามาในชีวิตของเรามันถูกต้องหรือไม่ เพราะว่าเราไม่มีใครมาสอนสติปัญญาให้กับเรา เราไม่รู้ว่าใครจะชี้แนะเราไปทางไหน เพราะเราไม่รู้เลย ความรักที่เข้ามาก็จะเป็นส่วนมากเป็นรักที่เขามีเจ้าของแล้ว รักครั้งแรกก็เหมือนโดนขืนใจด้วย ไม่ได้ สมยอม โตมาเรื่อยๆ พออายุ สิบแปด สิบเก้า ก็เริ่มเข้าถนนสายคนบาป คือมีเครือญาติพี่น้องที่เขาเปิดร้านอาหาร เราก็ไปเป็นนักร้อง เริ่มจุดจากตรงนั้นก่อน เป็นนักร้อง แล้วก็มีลูกค้ามานั่งทาน ส่วนมากก็จะเป็นคนที่เขามีครอบครัวแล้ว แล้วคนที่เข้ามาติดพันในชีวิตเราก็เป็นคนที่เขามีครอบครัว เราก็เริ่มมีความรักกับคนที่เขามีเจ้าของแล้ว พอความรักไม่สมหวัง ข้าพเจ้าก็เหมือนกับประชดชีวิต ยิ่งแย่ก็ยิ่งทำไปเรื่อยๆ เหมือนกับสะใจที่ว่าเออตั้งแต่เล็กจนโต ขาดความรักจากพ่อแม่ แล้วก็มามีความรักก็เป็นความรักที่ ไปแย่งเข้ามาอีกอะไรอย่างนี้ ก็รู้สึกว่าชีวิตไม่มีอะไรดีแล้ว ก็ต้องเดินต่อไปให้เรื่อย เราจะไปหยิบไปจับอะไรมันก็ก็ก็มีคนตาหน้าแล้วว่าไม่มีคุณค่า พอมีรักเข้ามาใหม่ เรามีลูก แล้วก็มีความเป็นห่วงลูก ไม่อยากสูญเสียลูกคนนี้ไปก็ฝากเขาไว้กับครอบครัวทางฝ่ายชาย เพราะเราความรักของเราไม่สมหวัง พอเรามีภาระปุ๊บเราก็อยากจะได้เงิน ได้เงินเพื่อที่จะมาส่งเสียลูกคนนี้ เพราะไม่อยากเสียเขาไป แต่ความคิดของเรามันก็เป็นความคิดที่อยู่ในโลกแคบ มันไม่ได้มองไป โลกกว้าง ก็ตัดสินใจที่จะไป ขายบริการ ใจเราเนี่ยเหมือนแสวงหาคนที่จะมาดูแลเลี้ยงดูแล้วก็รักเราจริงๆ เพราะที่ผ่านมาเราล้มเหลวเรื่องความรัก แล้วก็ถูกทอดทิ้ง มันมีความรู้สึกว้าเหวแล้วก็เหมือนเราขาดอะไร พอเราได้เงินมาก็คิดว่าเราจะสร้างฐานะความคิดมันกลับกลายเป็น ไม่ใช่เงินที่ได้มามันก็สูญไปแบบอย่างที่เขาบอกว่าเงินร้อนเงินไม่ดี <laughs> เงินบาปมันก็มันก็จะต้องไปแต่อันตรธานไปชีวิตก็ยิ่งแย่ลงก็ไม่คิดว่าชีวิตเนี้ยจะมีความหวังแล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าที่เราเดินอยู่เนี่ยทำอยู่เนี่ยมันมีอันตรายยังไงกับจิตวิญญาณของเราก็ไม่ได้มองถึงจุดนั้นไม่มีใครมามามาชี้แนะเราด้วย จน วันหนึ่งได้พบกับ ผู้หญิงที่เขา เหมือนเป็นนายหน้าพาไปต่างประเทศ ไปขายบริการที่ต่างประเทศแล้วก็ตัดสินใจไปเพราะว่าถ้าเราอยู่แค่เมืองไทยเนี่ยมันก็คงไม่ก้าวหน้าเพราะเงินที่ได้มาก็กินเที่ยวก็ตัดสินใจไปต่างประเทศแล้วก็พอไปอยู่ต่างประเทศได้สักพักใหญ่ๆก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าเป็นแผนการของพระเจ้าหรือเปล่าที่จะให้มาพบผู้ชายคนหนึ่งซึ่งเป็นสามีที่แต่งงานกันอยู่ทุกวันนี้เขาเป็นคริสเตียนเขาได้นำชีวิตของข้าพเจ้าเนี่ยออกจากหนทางนั้นและข้าพเจ้าก็เหนื่อยด้วยไม่อยากที่จะทำงานตรงนั้นอีกต่อไปรู้สึกว่ามันใช้ร่างกายเปลืองอยากที่จะหาใครที่จะมาคอยดูแลเลี้ยงดูแล้วก็ มอบความรักและความอบอุ่นให้กับเรา แล้วสามีก็เป็นเป็นเหมือนกับเข้ามาเติมเต็มสิ่งนั้นเขาเป็นผู้ชายที่มีความอบอุ่นมีความห่วงใยแล้วก็เขาไม่ดูถูกไม่รังเกียจเขามีพระลักษณะขององค์พระเยซูที่ข้าพเจ้าเชื่อแต่ว่าก็ยังไม่ได้พบกับความสว่างอย่างแท้จริงเพราะว่าสามีไม่ได้เดินในทางของพระเจ้าอย่างแท้จริงมันก็มีเหตุหนึ่งที่ว่าทำให้ให้เรารู้แล้วว่าเออมันมีความหวังความหวังทำให้ชีวิตของเรานั้นมีอนาคตที่ดีขึ้นก็เลยตัดสินใจที่จะแต่งงานและพอย้ายมาอยู่ที่อเมริกาก็ได้ยินเรื่องราวขององค์พระเยซู แต่ชีวิตคู่ก็ไม่ใช่ว่าจะไปด้วยแสงสวยงามเพราะว่า สามีไม่เดินกับพระเจ้าก็มีคนไทยมาประกาศข่าวประเสริฐหลายครั้งหลายคราก็ไม่รู้ว่านั่นคือการทรงเรียกขององค์พระเยซูและข้าพเจ้าเป็นคนที่ว่าเวลาใครชวน ไปไหนก็เอออห่อหมกแต่ว่าไม่ไม่ไม่ได้ใส่ใจว่าเออเขาชวนไปไหนอะไรก็เพิ่งรู้ว่าเออเขาชวนไปที่คริสตจักรวันแรกที่เดินเข้าไปในคริสตจักรก็รู้สึกประทับใจหลายอย่างเห็นทุกคนร้องเพลงนมัสการบางคนก็ร้องไห้ แล้วก็ชอบที่ว่าในในคริสตจักรนั้นเป็นวงดนตรีแล้วก็เป็นเพลงที่ไม่น่าเบื่อ <laughs> เหมือนเหมือนเราเข้าวัดแล้วก็ไปฟังพระเทศน์แล้วก็นั่งหลับคนในวัดก็ยัง ยังที่จะมีเรื่องเนื้อหนังแบบนินทาว่าอะไรแล้วก็จะมองหัวจดเท้าว่าคุณใส่อะไรมาอะไร ก็รู้สึกว่าเอ๊ะประทับใจที่คริสตจักรที่ที่เขาเรียกกันว่าเป็นคริสเตียนรู้สึกชอบแล้วก็ไม่น่าเบื่อแล้วก็คิดว่าเอออยากจะมาอีกจนกระทั่งวันหนึ่งพี่สาวคนนี้ที่ชวนเราเข้าคริสตจักรได้ชวนชักชวนเราให้เรารับบัพติศมาตอนนั้นเราก็ยังไม่เข้าใจบัพติศมามันหมายความว่าอย่างไรข้าพเจ้าก็ทำโดยที่เขา แนะนำแต่ตอนหลังมาข้าพเจ้ามาศึกษาดูว่าการรับบัพติศมานั้นคือการที่เรายอมรับว่าตนเองเนี่ยเป็นคนบาปและที่รับบัพติศมาคือการตายกับตัวเก่า และมีชีวิตใหม่ในทางขององค์พระเยซูศิษยาภิบาลก็หนุนใจให้สัตย์ซื่อกับพระเจ้าด้วยการมีชีวิตที่สดใหม่ติดสนิทกับพระเจ้าอ่านพระคัมภีร์อธิษฐานนี่คือการสร้างความสัมพันธ์ระหว่างเรากับองค์พระเยซู พอเริ่มตั้งแต่จุดนั้นมาชีวิตของข้าพเจ้าก็เริ่มเปลี่ยนจากเป็นคนเกเรเอ่อเอาเรื่องเอาราวไม่ให้อภัยผู้อื่นมีชีวิตที่เหมือนกับไม่มีจุดหมายไม่มีใครมาชี้แนะแต่ว่าพระคัมภีร์ไบเบิลเป็นจุดหมายเป็นเข็มทิศให้กับเราบ่งบอกให้เรารู้ว่าเราจะเดินไปทางไหนและทางไหนมันปลอดภัยและทางไหนมันไม่ปลอดภัยข้าพเจ้าขอบพระคุณพี่น้องคริสเตียนทุกคน ที่ได้สัมผัสถึงความรักความห่วงใย แล้วก็ได้สัมผัสถึงพระพรของพระเจ้าที่พอเราเริ่มติดตามพระองค์เราก็เห็นพระพร ทีละอันทีละอันเข้ามาในชีวิตของเราแล้วพระองค์ก็ตอบคำอธิษฐานช่วยแก้ไขสถานการณ์ปัญหา โดยที่เราไม่ต้องไปแก้ไขโดยที่เราไม่ต้องไป จัดการด้วยตนเองสิ่งที่ข้าพเจ้าเป็นคำพยานพูดมาทั้งหมดนี้นี่มัน <laughs> แค่ส่วนเล็กน้อยที่พระเจ้าทำงานในชีวิตของข้าพเจ้าสิ่งที่จำเป็นที่สุดเลยคือที่ข้าพเจ้ามาเป็นคำพยานเพื่อจะเป็นความสว่างให้กับทุกคนที่ยังดำเนินในถนนหนทาง มืดนี้เพราะคุณยังไม่รู้ว่าบั้นปลายชีวิตของคุณจิตวิญญาณของคุณเนี่ยบ้านฝ่ายวิญญาณของคุณจะไปที่ไหนเพราะในพระคัมภีร์ก็เขียนอย่างชัดเจนว่าความบาปคือความตายใช่ไหม มันมีเขียนไว้โรมบทที่หก ยี่สิบสามค่าของความบาปคือความตายก็คือจิตวิญญาณจะต้องถูกลงโทษในนรกบึงไฟ พอข้าพเจ้าอ่านพระคำตรงนี้แล้วข้าพเจ้าก็สะดุ้งแล้วก็โอ้ตั้งแต่เราเดินตั้งแต่เราเกิดมาจนถึงปัจจุบันเนี้ยความบาปถ้าเราไม่มาหาองค์พระเยซูถ้าพระโลหิตของพระองค์ไม่ไม่มาชำระเราไถ่เรา เราก็คงจะไม่รอดแน่เพราะว่าชีวิตของเราเราไม่รู้ว่าเราจะตายวันไหนเราอาจจะเดินออกจากบ้านไปแล้วโดนโดนรถชนเราอาจจะตายแล้วก็ไม่มีโอกาสได้กลับใจและแสวงหาพระเจ้า อยากจะหนุนใจให้กับ ทุกคนที่เข้ามาดูคำพยานนี้ เอ่ออยากหนุนใจว่าอย่าเดินไปเรื่อยๆเลยเพราะว่าสิ่งที่คุณทำถึงแม้ว่าเงินที่คุณจะได้มาเนี่ย มันอาจจะช่วยประทังกระเพาะอาหารของคุณได้แค่มื้อสองมื้อหรือว่าแค่วันหรือว่าเดือนก็ตามแต่ว่าถ้าคุณเปิดใจ และแสวงหาองค์พระเยซูเนี่ยองค์พระเยซูเนี่ยเป็นพระพรของคุณ ตลอดที่คุณยังมีชีวิตอยู่จนกระทั่งคุณจากโลกนี้ไป ข้าพเจ้าก็ขอเป็นคำพยานว่าองค์พระเยซูเป็นจริง และข้าพเจ้าสัมผัสได้ว่าพระองค์เป็นจริง ถึงแม้ว่าเราไม่ต้องไปกราบไหว้รูปเคารพเหมือนอย่างที่เราเคยทำแต่ว่าพระองค์ทรงตอบคำอธิษฐานนั่นเรารู้และนั่นคือพระองค์ทรงมีชีวิตอยู่และพระองค์ทรงพระชนและพระองค์ทรงตอบคำอธิษฐาน และพระองค์ทรงช่วยกู้เราจากอุบัติเหตุจากแม้แต่กระทั่งแมลงสัตว์กัดต่อยเล็กๆน้อยๆเราอธิษฐานพระองค์สัตย์ซื่อในการคุ้มครองโอ้อยากหนุนใจให้เข้ามาหาเพราะว่ามันเยอะเหลือเกินคำพยานถ้ามีโอกาสอยากจะเป็นคำพยาน อีกมากมายแต่ว่าขอ หนุนใจให้เข้ามาหาองค์พระเยซูพระองค์ทรงเป็นพระพรแท้และเป็นชีวิตเป็นชีวิตและเป็นทางรอดเดียว ขอบคุณค่ะขอพระเจ้าอวยพรค่ะ
ขอบคุณมากครับที่ฟังคำพยานนี้นะครับผมอยากจะอ่านข้อพระคัมภีร์ให้ฟังนิดนึงนะครับหลังจากที่ท่านฟังคำพยานของคุณตั้มนะครับในหนังสือยอห์นบทที่แปดข้อหนึ่งถึงสิบสองบอกว่าแต่พระเยซูเสด็จไปยังภูเขามะกอกเทศในตอนเช้าตรู่พระองค์เสด็จเข้าไปในบริเวณพระวิหารอีกคนทั้งหลายพากันมาหาพระองค์พระองค์ก็ประทับนั่งและเริ่มสั่งสอนพวกเขา พวกธรรมาจารย์และพวกฟาริสีได้พาผู้หญิงคนหนึ่งมา หญิงผู้นี้ถูกจับฐานล่วงประเวณี เขาให้หญิงผู้นี้ยืนอยู่หน้าฝูงชนเขาทูลพระองค์ว่าพระอาจารย์เจ้าข้าหญิงคนนี้ถูกจับเมื่อเขากำลังล่วงประเวณีอยู่ในธรรมบัญญัติโมเสสนั้น ให้เราเอาหินขว้างคนเช่นนี้ให้ตายส่วนท่านจะว่าอย่างไรในเรื่องนี้เขาพูดอย่างนี้เพื่อทดลองพระองค์ว่าจะหาเหตุฟ้องพระองค์แต่พระเยซูทรงน้อมพระกายลงเอานิ้วพระหัตถ์เขียนที่ดินและเมื่อพวกเขายังทูลถามอยู่เรื่อยๆพระองค์ก็ทรงลุกขึ้นตรัสตอบว่าผู้ใดในพวกท่านที่ไม่มีผิดก็ให้ผู้นั้นเอาหินขว้างเขาก่อนแล้วพระองค์ก็ทรงน้อมพระกายลงเอานิ้วพระหัตถ์เขียนที่ดินอีกแต่เมื่อพวกเขาได้ยินดังนั้นเขาทั้งหลายก็ จึงออกไปทีละคนทีละคนเริ่มจากคนเฒ่าคนแก่เหลือแต่พระเยซูตามลำพังกับหญิงคนนั้นซึ่งอยู่ต่อพระพักตร์พระองค์ พระเยซูทรงเงยพระพักตร์ขึ้นตรัสกับนางว่าหญิงเอ๋ยพวกเขาไปกันหมด ไม่มีใครเอาโทษเจ้าหรือ นางนั้นทูลว่าพระองค์เจ้าข้าไม่มีผู้ใดเลยและพระเยซูตรัสว่า เราก็ไม่เอาโทษเจ้าเหมือนกันจงไปเถิดและอย่าทำผิดอีก อีกครั้งหนึ่งพระเยซูตรัสกับเขาทั้งหลายว่าเราเป็นแสงสว่างของโลกผู้ที่ตามเรามาจะไม่เดินในความมืดแต่จะมีความสว่างแห่งชีวิต พี่น้องครับ พระเจ้าเป็นพระเจ้าแห่งการยกโทษบาปเราทุกคนรวมถึงตัวคุณหมอ Varun ด้วยก็ทำผิดบาปในชีวิตมากมาย และคำพยานเมื่อกี้ก็เป็นตัวอย่างที่ดีว่าพระเจ้าเมตตาแม้ว่าคุณตั้มทำผิดมาในอดีตเพราะความไม่รู้เท่าถึงการหรือว่า อาจจะไม่ได้รับคำสอนจากสวรรค์แต่เมื่อเขากลับใจมาเชื่อพระเยซูพระเจ้าก็ยกโทษและทรงประทานสิ่งดีตอนนี้คุณตั้มก็มีลูกน่ารักสามีก็รักเขาแล้วก็มาอยู่ที่สหรัฐอเมริกานะครับอยากหนุนใจพี่น้องที่ รู้สึกประณามตัวเองหรือทำผิดมาในอดีตนั้นให้มาหาพระเจ้าและให้พระเจ้ายกโทษบาปและลืมอดีตไปซะพระเยซูบอกจงไปเถิดและอย่าทำบาปอีกเลยขอหนุนใจเชิญพี่น้องรับเชื่อพระเยซูมาเป็นพระเจ้าของพี่น้องนะครับอธิษฐานว่าตามผมข้าแต่พระเจ้า ลูกยอมรับว่า ลูกเป็นคนบาป ได้ทำผิดมาในอดีต ขอบคุณพระเยซู ที่จ่ายราคาบาปให้แก่ลูก ลูกไม่ต้องตาย แต่ลูกจะได้ไปสวรรค์มีชีวิตนิรันดร์ขอเชิญพระเยซู เข้ามาในชีวิต มาเป็นจอมเจ้านายและพระผู้ช่วยให้รอดณบัดนี้ลูกขอกลับใจ เดินตามพระเยซู ในนามพระเยซู เอเมน แสดงความยินดีด้วยครับ อยากจะหนุนใจพี่น้องให้เริ่มอ่านพระคัมภีร์อธิษฐานและไปคริสตจักรไปรับใช้นมัสการพระเจ้านะครับแล้วเราพบกันใหม่นะครับขอพระเจ้าหนุนใจพี่น้องนะครับและทรงใช้ชีวิตของพี่น้องครับขอบคุณมากครับ